สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกทุกท่านนะครับ อื้อหือ นางเอกหมอลำออกมาคร่ำครวญพร่ำเพ้ออีกแล้วนะครับ FC ทุกทุกท่าน พร่ำเพ้อถึงเรื่องในอดีตของตนเองกับอดีตสามีเนาะ สร้างเรื่องดราม่าให้เป็นขี้ปากของชาวบ้านอีกแล้วนะครับ FC ทุกท่าน วนอยู่ในลูปเดิมเนาะ ไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนนะครับ จะพร่ำเพ้อคร่ำครวญอย่างไร เขาก็ไม่กลับไปแล้วนะสาวนะครับ FC ทุกๆท่าน เพชรแท้อยู่ในมือกลับไม่รักษานะครับ นอกใจสามีไปคว้าก้อนกรวดเอามาเชยชมเนาะ ประพฤติผิดศีลข้อ 3 นะครับ ซึ่งถือว่ามันเป็นความผิดอย่างมหันต์นะครับ ซึ่งไม่อาจจะให้อภัยกันได้นะครับ FC ทุกท่าน ซึ่งสังคมส่วนใหญ่เนาะ ประชาชนทั่วไป เขาก็รับรู้เรื่องราวฉาวโฉ่นี้กันทั้งประเทศนะครับ FC ทุกท่าน เพราะความเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง เป็นศิลปิน เป็นบุคคลสาธารณะนะครับ หากเกิดประเด็นดราม่าฉาวโฉ่อะไรขึ้นมาเนาะ มันย่อมเป็นกระแสแรงนะครับ ข่าวมันเร็ว สังคมเขาประจานนะครับ FC ทุกท่าน เพราะการทำผิดศีลธรรมจารีตประเพณี ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณนะครับ FC ทุกท่าน อันนี้ซึ่งถือว่ามันรับกันไม่ได้จริงๆนะครับ FC มันเป็นความผิดอย่างมหันต์เลยนะครับ เนี่ย ความผิดของตนเอง พยายามหมกซ่อนปกปิดไว้นะครับ แต่มันได้ฉาวโฉ่ คนทั้งประเทศรับรู้กันหมดนะครับ FC ทุกๆท่าน การที่นางจะมาพร่ำเพ้อคร่ำครวญใดๆก็ตามเนาะ ถึงเรื่องในอดีตนะครับ ซึ่งมันผ่านมาเป็นปีแล้วนะครับ มันคือการประจานตนเอง ประจานสันดานธาตุแท้ของเจ้าของนะครับ ของตนเองเนาะ กับความประพฤตินะครับ ในความประพฤติของนางที่นางเนี่ยหมดรักในตัวอดีตสามีไปแล้วนะครับ ถึงได้ปันใจเนาะ ปันใจมีใจให้ชายอื่นนะครับ เหตุเกิดเพราะว่าความอยากของตนเองเนาะ ตัณหาราคะแท้ๆนะครับ ความผิดของตนกลับมองไม่เห็น ไม่พิจารณาว่าตนเองได้กระทำอะไรลงไปนะครับ แต่กลับมาพร่ำเพ้อพยายามใส่ร้ายอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ซึ่งความเป็นจริงที่สังคมรับรู้ ก็คือการที่เธอทำผิดศีลข้อ3นะครับ ประพฤตินอกใจสามีเนาะอดีตสามี ที่สังคมได้รับรู้สิ่งนี้กันทั้งประเทศนะครับ แทนที่เธอจะเงียบๆปล่อยให้ กาลเวลาเนาะกลบเกลื่อนเรื่องสิ่งไม่ดีเหล่านี้ให้หายออกไปจากสังคมนะครับ กลับกลายเป็นว่านางเนี่ยออกมาพร่ำเพ้อ คร่ำครวญสุปิณวาจานะครับ สร้างละครน้ำเน่าเนาะพูดเพ้อเจ้อพร่ำเพ้อ ให้สังคมได้ให้เขาสงสารนะครับ แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น กลับกลายเป็นว่าประจานตนเองนะครับ FC ทุกท่าน ให้สังคมได้เห็นธาตุแท้เนาะ กรรมเกิดจากการกระทำของตนเองนะครับ ตนก่อกรรมเองตนนั่นแหละย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้นนะครับไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปได้ กรรมใครก็กรรมมันนะครับ FC ทุกท่าน การที่จะพูดเอาดีใส่ตัวให้ร้ายผู้อื่น อย่างไรก็ตามนะครับ FC อะไรก็ตามนะครับที่พร่ำเพ้อพูดออกมาจากปากของตนเองนะครับจะดีก็ช่าง ไม่ดีก็ช่างนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายใดๆก็ตามนะครับ หากเขาไม่รับ สิ่งนั้นๆย่อมกลับคืนเจ้าของ นะครับ FC ทุกท่าน มันก็เปรียบได้ดัง ที่เราส่งของทางไปรษณีย์นะครับ FC เมื่อต้นทางเขาไม่รับ ไปรษณีย์เขาก็ต้องเอาของ ที่ส่งนั่นกลับคืนให้เจ้าของนะครับฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ FC ทุกท่าน ในสิ่งที่มืด นะครับจะมาพร่ำเพ้อพูดออกมาอย่างไรก็ตามเนาะสังคมเขาไม่เห็นเพราะว่าสังคมเขาไม่ได้รับรู้ด้วยนะครับ สิ่งในที่มืด แต่สิ่งในที่แจ้งที่สังคมเขารับรู้กันทั้งประเทศ ก็คือการนอกใจสามีผิดศีลข้อ3นะครับอันนี้สังคมเขารับรู้กันทั้งประเทศนะครับ พอเถอะเนาะสาวเอ้ย หากรักตนเองนะครับให้หยุดพูดให้ร้ายคนอื่นเอาดีใส่ตัวเนาะ อย่าคร่ำครวญอีกเลย เรื่องมันก็ผ่านไปนานแล้วนะครับ อย่าได้เก็บเอามาคร่ำครวญอีกเลย เพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรให้กับตนเองนะครับมันจะทำให้ตนเองนะต่ำลงต่ำลงในสายตาของประชาชน คนทั่วๆไปนะครับประชาชนเขาไม่ได้กินหญ้า เพราะว่าหลักฐานต่างๆมันถูกจารึกไว้หมดแล้วนะครับในโลกโซเชียลเนาะ ที่เอาออกมาขุดมาประจานกันนั่นแหละครับในโลกโซเชียลนี่เต็มไปหมด ดึงสติกลับมาให้อยู่กับปัจจุบันเนาะตั้งหน้าตั้งตาทำงานทำหน้าที่ของตัวเองดีกว่าไหม อย่าได้พูดพร่ำเพ้อ ถึงเรื่องในอดีตอีกเลยไหนบอกว่าจบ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  แล้วทำไมออกมาพูดอีกแล้ว นะครับแล้วนี่มันคืออะไรล่ะครับ บางครั้งคนเรานี่ นะครับมันต้องมองที่ตนเองด้วยนะครับ FC ทุกท่าน มันต้องแก้ไขที่ตนเองนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปแก้ไขคนอื่นนะครับ จะให้เขานะทำในสิ่งที่ตนเองถูกใจตามกิเลสตัณหาของตนเองทั้งหมดเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ มันต้องแก้ไขที่ตนเองนะครับ แก้คนอื่นมันแก้ไม่ได้นะครับ ที่เราจะไปแก้โลกมันแก้ไม่ได้ มันต้องแก้ที่ตนเอง จบที่ตนเองนะครับ FC ทุกท่าน